สวัสดีค่ะ ชาวธาตุดินทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักของคุณในช่วงปักหลังของเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพลังงานความรักของชาวธาตุดินจะเป็นอย่างไรนะคะ ขอดูภาพรวมของคุณก่อนนะคะ ธาตุดินได้แก่ราศีพฤษภ ราศีกันย์ ราศีมังกรนะคะ จะรวมอยู่ในธาตุดินหมดเลยค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ อุ้ยภาพ ภาพรวมของคุณบอกเลยว่าคุณ คุณดูมีเสน่ห์ ดูร้อนแรง โซฮอตมากๆในช่วงนี้นะคะ แล้วก็ระวังในเรื่องของการยึดติด ด้วยนะคะ ไพ่ใบนี้ขึ้นมาเกี่ยวข้องกับการยึดติดต่างๆ ทุกเรื่องได้หมดเลยนะ ไฟปรารถนาค่อนข้างร้อนแรงนะคะ ในเรื่องของความรัก ภาพรวมของคุณก็คือ คุณกำลังจะ คุณกำลังจะ เอ่อ ได้รับความรักนะคะ ความรักที่จริงใจ โอกาสใหม่ๆกำลังจะเข้ามา อืม บางคนนะคะ ความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้อาจจะยังไม่มีสถานะ แล้วก็ไม่ชัดเจนเนาะ หรือบางคนน่ะเคยเงียบนิ่งหายกันไปในช่วงนี้ มีแรงดึงดูดต่อกันสูงมากนะ อืม ในช่วงนี้นะคะ ความรักของคุณเหมือนอบอุ่น แล้วก็ ปลอดภัยที่จะรักรู้สึกไว้วางใจกับความรักครั้งนี้เนาะ พลังงานภาพรวมนะคะ เป็นควีนเหรียญจะเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้เลยนะคะ ในเรื่องของการเงินคุณก็จะ มีความมั่นคงนะคะ ในช่วงนี้มองว่าตัวของธาตุดินเองคุณมีการจัดสรรในเรื่องของการเงินอย่างดีนะคะ ทำให้คุณเนี่ย มีเงินเก็บมีเงินออมนะคะ แล้วก็ คือมีความมั่นคงในเรื่องของการเงิน นะ เอ่อ สองไม้เนี่ยในเรื่องของงานนะคะ มีหุ้นส่วนที่ดีนะ ถ้าคุณต้องการแบบ ทำธุรกิจแล้วมีหุ้นส่วนอ่ะ คุณจะได้หุ้นส่วนที่ดี อืม ในช่วงนี้เหมือนกับคุณจะมีความสุขมีความสบายใจมากขึ้นในทุกๆเรื่องนะคะ ก่อนหน้านี้ ถ้าเกิดคุณเจอกับอุปสรรคเจอกับปัญหาที่มันแก้ไขไม่ได้ไม่มีทางออกใดๆในช่วงนี้นะคะ นกมองว่าคุณจะรู้สึกดีกับสถานการณ์ตอนนี้มากขึ้น สบายใจมากขึ้น รู้สึกว่าตัวเองอยู่ในจุดที่ ปลอดภัยมากขึ้นนะคะ มาดูในเรื่องของความรักนะ เป็นอย่างไร ความรักชาวธาตุดิน ถ้ามีปัญหากันไปนะคะจบพังกันไปเนี่ย คุณทั้งคู่ยังตัดขาดกันไม่ได้นะคะอืมยังได้กลับมายังได้กลับมานะ ในในความรักครั้งนี้กลับมาคืนดีกัน เนี่ยคือ คุณอาจจะรู้สึก เหงาเหงาในช่วงที่เขาไม่อยู่รู้สึกคิดถึงเขาคุณก็ไม่ได้มองหาใครมีใครเข้ามาคุณก็ไม่ได้สนใจหรือเปิดใจให้กับใครนะคะ เขาจะติดต่อคุณมากระทันหันนะอย่างที่คุณไม่ได้คาดคิดคาดฝันนะว่าเอ้าทำไมเขากลับมานะคะนะถ้ามีประเด็นกันไปนะ แต่ถ้าเป็นในลักษณะที่อยู่ในความสัมพันธ์อยู่แล้วเนี่ยนกมองว่า คนคนนี้ จะทำอะไรให้คุณรู้สึกแปลกใจ เซอร์ไพรส์นะคะ ก็คือเขาอยากจะชัดเจนกับคุณอะอยากจะสร้างครอบครัวกับคุณอะแล้วคุณจะรู้สึกแบบ อุ๊ยจริงเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะนะเพราะว่าบางคนรู้สึกว่าสถานการณ์ที่ผ่านมา มันไม่ได้ดั่งใจเรานะคะมันเงียบเหลือเกินมันนิ่งเหลือเกินความสัมพันธ์ไม่มีการพัฒนาใดๆนะคะแต่ตอนนี้ อย่างที่บอกไปว่าพลังงานของคุณอะ จะมีคนมารักมาให้ความจริงใจกับคุณนั่นก็หมายถึงคู่ของคุณด้วยนะคะที่เขาอยากจะ มั่นคงกับคุณแล้วนะขึ้นไพ่สี่ไม้นะคะเนี่ยคุณกำลังจะได้รับข่าวดีนะคะในเรื่องของงานได้ด้วยนะควีนถือกระถานะคะ สิ่งที่คุณกังวลใจกำลังจะชัดเจนขึ้น ตัวคุณเองก่อนหน้านี้คุณรู้สึกไม่ปลอดภัยในความสัมพันธ์นี้นะนกรู้สึกว่าคุณรู้สึกกลัวแล้วก็กังวลใจ คุณไม่กล้าที่จะแบบ รักแบบเต็มที่นะบางคนไม่กล้าเลยอะ แต่ทีนี้นะคะพลังงานไพ่เจ็ดเหรียญใบนี้ขึ้นมานะคุณเห็นไหมว่าสิ่งที่คุณลงทุนลงแรงไปกำลังจะผลิดอกออกผลนะคะ กำลังจะ ให้สิ่งดีๆกลับคืนมากับคุณนั่นเอง คุณกำลังจะมีความสุขได้รับความรักการทนุถนอม คนของคุณจะเห็นคุณเห็นค่าของคุณอย่างแน่นอนนะคะเนี่ย นะโอ้ยบางคนคือชัดเจนอะทุกคนจะได้รับรู้ว่าคุณทั้งคู่กำลังคบกันอยู่คือความสัมพันธ์จะชัดเจน นะบางคนได้แต่งงานได้สร้างครอบครัวร่วมกันนะคะมีบุตรได้นะ ก็คือนกมองว่าคนที่คุณดิวอยู่ด้วยเนี่ย เขาตัดสินใจชัดเจนแล้วว่าคุณเนี่ยแหละคือคนที่ใช่เป็นคนที่เขาอยากให้เป็น พ่อของลูกแม่ของลูกอะไรแบบนั้นนะคะนะ มาดูซิว่า ความรู้สึกของเขาคนนั้นที่รู้สึกกับ ธาตุดินนะคะ คุณและเขามีความแตกต่างกันเนาะ ต่างกันด้วยวัยด้วยภาษาด้วยเชื้อชาตินะคะ นกเห็นถึงความพยายามนะ เขาอาจจะเป็นคนที่ดูดื้อนะคะ แต่กับคุณเนี่ย นกบอกว่าเขา เขาต้องยอมคุณน่ะ นะคะ แล้วก็ เหมือนเราเอาอยู่นะคะ ประมาณนั้น เขาตั้งใจกับความรักครั้งนี้นะ คุณทำให้เขาอะ แข็งแกร่งมากขึ้น พยายามมากขึ้นในความรักครั้งนี้ บางคนนะคะ อยู่ไกลกันเนาะ อยู่ไกลกัน คุณก็ทำให้เขารู้สึกมีความหวังกับความรักครั้งนี้ ทำให้เขาว่าขยัน ทำให้เขาแบบ อยากจะสร้างตัวเองอะไรอย่างนี้นะ อืม เก้าเหรียญนะคะ เอ่อ ถามว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ เขามีความสุขมากนะ คุณทำให้เขาเป็น เอ่อ ไม่ใช่สิ คือคุณเป็นพลังงานดีๆสำหรับเขาเป็นกำลังใจให้กับเขาอะ เนี่ยทำให้เขาขยันทำงาน ทำให้เขามีความสุขในชีวิต แล้วก็ทำอะไรก็ออกมาดีหมดเลยอะ เพราะว่าเขามีกำลังใจดีๆจากคุณนั่นนะคะ Magician เขาอยากทำทุกสิ่งทุกอย่างแหละค่ะนะ เพื่อให้ความสัมพันธ์นี้ สมหวัง เขาอยากลงเอยกับคุณนะ ไพ่สามดาบขอดูหน่อยนะคะ คืออะไร สามดาบเป็นสถานการณ์เป็นบุคคลได้นะคะ ที่เป็นปัญหาเป็นอุปสรรคในความรักครั้งนี้ แต่เขาจะจัดการ เขาจะเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อที่จะชัดเจนกับคุณ เพื่อที่จะได้แต่งงานกับคุณนะคะ พลังงานของไพ่แต่งงานขึ้นมานะ อ่า ประมาณนั้น เขาอยากแต่งงานกับคุณนะ เขาอาจจะเคยเสียใจผิดหวังกับความรักมาก็ได้นะ แต่ตอนนี้เขาชัดเจนในใจแล้วว่าคุณน่ะคือคำตอบของหัวใจเขา เป็นคนที่เขาอยากจะ ชัดเจนด้วยจริงจังด้วยใช้ชีวิตคู่อยู่กับคุณนะคะ ขอดู action ถัดไปของเขาค่ะ ชาวธาตุดิน เขาจะทุ่มเทในความรักครั้งนี้จริงๆนะคะ อย่างที่บอกไปว่าสิ่งที่เขาไม่เคยทำไม่เคยเป็น เขาจะทำมากขึ้น คุณจะเห็น ความพยายามจากเขา ความสม่ำเสมอ การใส่ใจ การดูแล การทุ่มเทในความรักครั้งนี้ อย่างเช่นอยู่ไกลกัน เขาก็มาหาคุณมากขึ้น ใส่ใจคุณมากขึ้น อาจจะส่งข้อความมากขึ้นนะคะ นะ ประมาณนั้นนะ นกมองว่าเขาจะโฟกัสมาที่คุณ แล้วเขาจะทำทุกอย่างให้คุณรู้สึกมั่นใจ ในความรักครั้งนี้ เขาจะมั่นคงกับคุณนะคะ คนคนนี้เป็นชาวต่างชาติได้ เป็นคนไกลได้ เป็นเจ้าของธุรกิจนักการเมืองได้นะคะ สามถ้วยเห็นไหม สิ่งดีๆข่าวดีกำลังจะเกิดขึ้นในความรักของคุณนะคะ พลังงานไพ่สามถ้วยนะ อ่า มาดูกันซิว่าแนวโน้มเป็นยังไงนะคะ บทสรุปแล้วก็แนวโน้ม สำหรับชาวธาตุดินใน ครึ่งเดือนนี้นะคะ บทสรุปนะคะ แนวโน้ม The Fool การเริ่มต้นใหม่การเดินทางนะคะ ความสดใสความสุขกำลังจะเกิดขึ้นในความรักของคุณค่ะ โอ้ ไพ่เก้าไม้นะคะ อ่า หก หกไม้ค่ะ ขออภัยค่ะ เขาอยากจะพิชิตใจคุณชนะใจคุณจริงๆนะคะ อ่า แนวโน้มก็คือ ความรักของคุณจะมั่นคงขึ้นจะชัดเจนขึ้น คุณสามารถที่จะชนะใจเขาได้เรียบร้อยนะคะ คือเหมือนกับคุณเป็นผู้กุมหัวใจของเขาเอาไว้แล้วอะค่ะ ณ เวลานี้นะ เพราะฉะนั้น คุณต้องเตรียมรับสิ่งดีๆ หรือการ action อะไรจากเขาได้แล้วนะคะ ในช่วงนี้นะ คุณไม่ต้องทำอะไรเลย เขาจะเป็นฝ่าย take action เข้าหาคุณ รักคุณ ทำสิ่งดีๆให้กับคุณนั่นเองนะคะ นะ อุ้ยเป็นพลังงานที่ดีนะคะ เนี่ย ถ้ามีประเด็นกันไป นกบอกเลยคนคนนี้ยังไม่ได้ไปไหนจากคุณนะ เขายังให้ความสนใจคุณ ยัง มีคุณอยู่ในใจเสมอ เขาจะติดต่อคุณมาเพื่อที่จะพิชิตใจคุณอีกครั้งนั่นเองนะคะ ประมาณนี้นะคะสำหรับชาวธาตุดินนะ นี่ไพ่เก้าถ้วยขึ้นมา มีโอกาสได้ออกสังคมร่วมกันได้ไปเจอเพื่อนเจอญาติเจอครอบครัวของ ทั้งสองฝ่ายก็ได้นะคะนะความอบอุ่นกำลังจะเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ของคุณค่ะ นะคุณจะได้กลับมารักมาเป็นครอบครัวนะคะบางท่านบางคนเคยเป็นครอบครัวนะ ถ้ายังไม่ใช่แบบนั้นก็คือคุณทั้งคู่เนี่ยจะได้สร้างครอบครัวร่วมกันจนแบบ โอ้ยมีแต่คนแบบอยากจะได้แบบคุณอะนะอยากจะมีครอบครัวที่น่ารักแบบคุณนะคะนะ ประมาณนี้ค่ะขอให้ชาวธาตุดินนะคะมีความสุข แล้วก็สมหวังในความรักนะคะขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยค่ะทุกการรับชมรับฟังสวัสดีค่ะ